แล้วพี่รู้เปล่าตอนหน้านี้หนูนอนสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าหนู มันเริ่มง่วงไงแล้วหนูรู้เปล่าหนูอ่ะฝันถึงพี่ตลอดเลย
อ่า เฮ้ยฝันถึงพี่ตลอดเลย
หนูยิ้มไม่หยุดเลยตั้งแต่หนูคุยกับพี่มา
ฮะหนูยิ้มไม่หยุดเลย
ใช่
เฮ้ยอย่าพูดดีเขินนะเนี่ยบ้าเปล่า แล้วหนูหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะ
หนูไม่ค่อยอยากจะเป็นอะไรหนูอยากเป็นแฟนพี่มากกว่า
เฮ้ย โอ้โห ไอเด็กปสามคนนี้มันไร่
นี่เธอ
หืม
เลิกแปดโมงไม่ได้ฉันต้องไปโรงเรียนน่ะ
ฮะเธอต้องเธอยังไม่เลิกเรียนอีกเหรอ
ใครยังไม่เลิกเรียนน่ะ
ไอเนี่ยไอเนี่ย
เอา แล้วแล้วโหมดนี้มันเล่นยังไงเนี่ย
เออมันก็ ฝ่ายนู้นมันจะได้ระเบิดแล้วมันจะมาวาง
อ่าแล้วเราทำไงต่อ
มันจะมาวางระเบิด แล้วเราก็จะไปแก้ระเบิดแต่ว่าเราก็ยิงคนให้มันตายหมดก็ได้
ใครเก็บ
อ๋อยิงให้มัน
Okay.
โอ้
ตายหมดก็ได้
แตก เอ้าสองตัว
โอ้
มาแล้ว
โอ้ยจะตายแล้ว
ยิงเลยสามตัว
โอ้
อย่ายิงกัน
ไม่
นะคะสี่ตัว
มาแล้วมาแล้วทุกคนอดทนไว้
อย่ายิงซ้ำนะคะเฮ้ยไม่ยิงซ้ำ
โอเคค่ะมันอยู่ไหนคะ
เสื้อสีดำอะยิงซ้ำเนี่ย
โอ้
แล้วตัวสุดท้ายเอาไปไหน
ยยิงเก่งจังเลย
นะ
มันอยู่ไหนตัวสุดท้ายอ่ะ
ระวัง
อ้า
เฮ้ย
แต่มันคุณจริงๆนะ
ระวัง
ม็อบหนึ่งม็อบหนึ่ง
เออเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหอย่าชมดิเขินนะเนี่ยรู้เปล่า เดี๋ยวเราเล่นไม่ออกนั่นไงโดนยิงเลยเอามันไม่มียาให้เหรอหมดนะ หรือว่าต้องซื้อเอง
มันมีแต่เราต้องซื้อ
โอ้โหทำไมไม่แจกอ่ะ
ไม่มี
เออใจร้ายอ่ะ
ที่ฐานดี
มันอะใจร้ายมากเลย
เพื่อนน่ะใจร้ายมากเลยทิ้งเราเนี่ย
เออมันก็แปลกเหมือนกันนะ
ดีแล้วเพื่อน ใครอะอ่ะตายหมด วางระเบิดใส่เพื่อนตัวเอง
วางระเบิดใส่เพื่อนตัวเอง เฮ้ยมีคนโยนระเบิดขึ้นมา
โอ้เพื่อน เออหนูอาจจะไม่ได้เล่นเยอะหรอก
อะ
แล้วหนูก็นอนแล้ว
เอาหนูก็นอนหนูรีบนอนไปไหนอ่ะไม่เล่นกับพี่อีกสักสักหน่อยอ่ะ
เออ ไม่หนูอยากเล่นหนูจะเล่นถึงเที่ยงคืนแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าพ่อหนูให้นอนแล้ว
เอาโอ้โหพ่อให้นอนพ่อให้รีบนอนจัง เอ้ยดีแล้วดีแล้วถูกต้องถูกต้องแล้ว
ไม่รู้ นี่หนูหนีพ่อมาเล่นเกมเลยเนี่ย
เอานี่พ่อมาเล่นเกมได้ไงเนี่ยฮะเดี๋ยวพ่อตีรู้ไหม
เล่นพรุ่งนี้ก็ได้
อ๋อเล่นพรุ่งนี้ก็ได้
หนูเล่นกับเพื่อน
อ๋อพี่เล่นวันนี้วันสุดท้ายแล้วอ่ะ
กิน
ใช่เหรอ
ใช่ดี
โอ้โห
สวย
ตาฉันนะ รู้ไหมว่าตาฉันจะเป็นยังไง
สวย
โอ้ของพอมากเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เสื้อแดงเสื้อแดงมันอยู่ปห้า
ปึ๊บหัว ปึ๊บหัว ปึ๊บหัว
เฮ้ย ไอ้โป
อ้าว
เฮ้ยโปแฮกเกอร์วะเนี่ย
แฮกเกอร์อะไรอ่ะ แล้วหนูหนูหนูชื่ออะไรอ่ะหนูชื่ออะไร
ถามคนนี้สิ
เอาก็อยากถามหนูอ่ะหนูชื่ออะไร
ชื่ออะไรไม่รู้ ฉันก็ยังไม่รู้เลย
พี่ไม่ถามพี่ไม่ถามคนนี้ก่อนอ่ะมันชื่ออะไร
อ่ะชื่ออะไรเบอร์สองชื่ออะไร
อ๋อชื่อเพชรจ้า
อ่าแล้วเบอร์สี่อ่ะ
ชื่อก็อยู่ข้างบนเนี่ย
เอา ชื่อเล่นน่ะหนูไม่อยากบอกชื่อให้พี่รู้หรอ
หมู
มันบอกนะมันเหมือนเป็น
เออเราเราอุตส่าห์มาเจอกันทั้งทีนะหนูไม่อยากบอกชื่อให้พี่รู้หรอ
แต่ฉันจะบอกให้เบอร์หนึ่ง
เอาฉันจะบอกให้เอาเธอบอกมา เธอบอกฉันมาสิ
หมู
ที่บอก
เฮ้ยใครวะใครวะน่ะ
ชื่อว่าหมู
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
<laughs> ก็ชื่อนี้จริงมันชอบว่าหนูเป็นหมู
อ่ะใครเป็นหมูอะไรเดี๋ยวอย่าเพิ่งปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
โอ้พรุ่งนี้พี่ต้องเล่นด้วยกันสิไม่โอ้ยโอ้ย
เอาพรุ่งนี้ไหนอ่ะ พี่บอกว่าวันวันนี้วันสุดท้าย
เจ้าหมู
โอ้ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงไม่จริง
จริงดิจริงโอ้
ก็ลงไปแล้ว
เฮ้ยหนูยิงมันเร็วหนูยิงมัน
ไม่เจอมาเลยเจอแล้ว
อยากจะบอกไว้หนึ่งอย่างมันนี่ใช้กับสัตว์นะ
อ้าว
โดดลงมาตาย
เหมือนกับอืมว่า
หนูพี่ไม่มีเลือดหนูเอาไงหนู
ไม่สุภาพ
อ้าว
เออหนูอยากให้พี่เล่นกับหนูพรุ่งนี้อีกอ่ะ
เอาพรุ่งนี้อีกอะอะไรอะ
<laughs>
ถ้าถ้าถ้าหนูพาพี่ชนะได้โดให้เล่นอีก
เย้
เอาเย่เฉย แต่ถ้าแพ้เราไม่ต้องคุยกันอีก
โอ้ย <laughs>
เอา
โอ้โหน้อง
หนูต้องตั้งใจเล่นแล้วแหละถ้างั้นน่ะเออเออนี่หนูต้องตั้งใจยิงแบบพี่เนี่ยเออเออสวย
รู้ไหมว่าเพื่อนโรงเรียนฉันบอกว่าที่เพื่อนโรงเรียน
อ่าเป็นไงเป็นไง
ว่าเธอคือใคร เพื่อนโรงเรียนฉันบอกว่าเธอเป็นเจ้าหมูกันหมดอ่ะ
ใครเป็นเจ้าหมูอ่ะใครเป็นเจ้าเจ้า
บอกว่าเจ้าหมูฉันบอกว่าเธอเป็นเจ้าเจ้าหนูเจ้าหนูแต่เพื่อนฉันก็บอกว่าเป็นเจ้าหมูแน่นอน
เอาเป็นเจ้าหมูแตกแล้วเนี่ยเจ้าหมูอะไรเนี่ย
ว่าหมู
ปากสั่นแล้วพี่
เพชรไปฆ่ามันดิเพชร
กลัวปากสั่นไงไงไงก็เลย
อะไรแงกแงกอะไรเอาเอาเพชรเพชรไปยิง
เลย
เชิญทำไมเนี่ย
เธอเธอเล่นกับเพื่อนไปก่อนสิ
เอาเล่นกับเพื่อนไปไหนอ่ะ
อืม
ต้องเล่นกับหนูพรุ่งนี้หนูนัดกับเพื่อนแล้วพี่ต้องมาด้วย
อะอะไรวะ
เร็วๆเล่นให้อีกหนึ่งตาฉันจะข่มตานอนแล้ว
เธอ โอ้โห เธอเธอเล่นได้แต่เราเล่นไม่ได้อะ
เออเห็นไหมเจ้าหนูจะไปนอนแล้วไปไปนอนกันเถอะ
เธอเล่น เย่ไปนอนดีกว่า
อ่าบ๊ายบายเดี๋ยวขอถามก่อนหนูเรียนอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ปสาม
เจอ
ฮะ
ปสาม
มสามปสาม
ปปป
อ่าโอโอเคฟันดีฟันดี
นอนเนี่ย บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
เจ้า
Two hours later.
เฮ้ย
อืม
ไหนว่าไปนอนไง
เออเออพ่อหนูไปนอนที่อื่นไงแล้วหนูก็เลยแอบมาเล่น
อะไรวันเนี้ย
แล้วพี่ยังไม่นอนอีกเหรอ
ยังพี่รอหนูอยู่นี่ไง
ใช่หรือเปล่า
สรุปหนูชื่ออะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ย
ฉันชื่อพันธุ์
ชื่อพันธุ์
อ่าฮะ
จริงเหรอ
ไปถามคุณหนูดิเดี๋ยวพี่รู้เลย
อ่าโอเคชื่อพันธุ์ ทำไมชื่อน่ารักจัง
ใช่เหรอแล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบีมไงจำไม่ได้เหรอ
บีม
แล้วหนูจะลงไหนเนี่ย
เออ เออลงไหนก็ได้
ลงไปในใจหนูได้หรือเปล่า
อุ้ยพี่ก็พูดเกินไป
หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นไปไปกันเลย แล้วหนูปิดเทอมแล้วเหรอ
อีกแล้ว
อยู่อะไรนะปสาม
อ่าฮะ
แล้วปสามเรียนยากไหมอ่ะ
โอ้โหโคตรยากเลย
เอาโคตรยาก
มันไม่ได้ยากตรงที่ เอ่มมันก็ยากทุกวิชาเลยอะ
เอายากทุกวิชา
โอ้หนูสอบสอบไม่ได้เลยหนูเดาทุกข้อเลย
เอาทำไมไม่อ่านหนังสือไปไปเดาได้ไง
เฮ้ยเดาได้จะเดาได้มันก็ถูกนะบางข้อมันก็ง่ายไม่ต้องไม่ต้องไปอ่านหนังสือหรอก
โอ้หนูแย่แย่แบบนั้นต้องอ่านดี
มันมันผ่านมาเร็วพี่
เอาคราวหลังต้องอ่านนะโอเคไหม
พี่ต้องอ่านให้หนูฟัง
เอาพี่ต้องอ่านให้หนูฟังเดี๋ยวเดี๋ยว พี่จะอ่านอะไรให้ฟังอ่ะ พี่ไม่ได้ไปเรียนกับหนูนะ
ไม่รู้ หนูรู้พี่รู้ไหมหนูกลัวพี่จนหนูปากสั่นเลย
เอาหนูกลัวพี่ทำไมเนี่ยกลัวจนปากสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหนู
อากาศมันหนาว
เอออ๋ออากาศมันหนาวแล้วหนูบอกว่ากลัวพี่จนปากสั่นโอ้โห เอาแล้วแล้วแบบอยู่โรงเรียนมีหนุ่มๆมาจีบไหม
โอ้มีคนนึงมันจีบหนูตั้งแต่ปสองเนี่ยหนูอยู่ปสามมันยังไม่เลิกหาหนูยังไม่เลิกชอบ
เอา แล้วเขามาจีบแล้วเขาไม่ไม่ชอบเขาเหรอ
ไม่ชอบอยู่
อ้าวก็ชอบอยู่ <laughs> แล้วแล้วปัจจุบันได้คุยกันไหม
ก็มันปิดเทอมมันอยู่โรงเรียนไงหนูไม่หนูไม่มีเบอร์เขาหรอกเขาจะเอาเบอร์เขาไปทำอะไร
เอาเฟซไงเฟซเฟซไม่มีเฟซเหรอ
หนูไม่ได้เล่นโอ้ยพี่สองทาง พี่บอกพี่จะแบกหนูแล้ว
อ่าโอเคหนูใจเย็น โอเคแตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ยเก่งจังเลย
เฮ้ยอย่าชมดีเขินนะ
แต่พี่ไม่ต้องหาหรอกนะ พูดอย่างเงี้ยแฟนหนูมันไม่หวงหรอก
หาแฟนหนูเอ้าหนูมีแฟนแล้ว
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า อะไรสรุปมีหรือยังไม่มี
เอ่ม
ก็มีแล้วนั่นแหละคนที่มาจีบนะ ขนาดปสามยังมีแฟนนะครับคิดดู
ไม่หนูมีตั้งแต่ปหนูหนูมีตั้งแต่ปหนึ่งแล้ว
อ้าวมีตั้งแต่ปหนึ่งแล้ว <laughs> แล้วแล้วแล้วแบบเขาเขาจีบกันยังไงอ่ะ
อืมแบบส่งจดหมายอ่ะ
อ่ะส่งจดหมายอ้าวสมัยนี้เขาส่งจดหมายกันอยู่เหรอ เราได้คุยก็คุยกับแฟนไม่ใช่เหรอ
อืมหนูก็ไม่ได้คุยกับมันหรอกแต่ว่ามันก็เวลาจะเข้าห้องเรียนอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วมันก็ก่อนจะเข้านะหนูเจอมันอ่ะมันก็มาแกล้งหนูอย่างเดียวเลยมันจะแกล้งหนูมันจะเข้าห้องอ่ะ
อ๋อมาแกล้ง
แล้วมัน หนูกำลังจะสอบเลยหนูกำลังจะไปเข้าน้ำปุ๊บหนูก็แบบมาหนูกำลังจะไปสอบแล้วแล้วมันก็มาแกล้งหนูทำไมหนูไม่เข้าใจเพราะห้องอื่นเขาได้พักเบรกเยอะกว่าไงแล้วห้องหนูมันรีบ
เอาเขาแกล้งหนูหนูไม่เข้าใจเขาแกล้งก็เขาชอบไง เออ
แล้วพี่รู้เปล่าตอนหน้านี้หนูนอนสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าหนู มันเริ่มง่วงไงแล้วหนูรู้เปล่าหนูอ่ะฝันถึงพี่ตลอดเลย
อ่า เฮ้ยฝันถึงพี่ตลอดเลย
รู้เปล่าเนี่ยหนูยิ้มไม่หยุดเลยนะหนูคุยกับพี่เนี่ย
ฮะอะไรนะ
หนูยิ้มไม่หยุดเลยตั้งแต่หนูคุยกับพี่มา
ฮะหนูยิ้มไม่หยุดเลย
ใช่
เฮ้ยอย่าพูดดิเขินนะเนี่ยบ้าเปล่า แล้วหนูหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะ
หนูไม่ค่อยอยากจะเป็นอะไรหนูอยากเป็นแฟนพี่มากกว่า
เฮ้ย โอ้ ไอเด็กปสามคนนี้มันไร่
แล้วพี่อยู่ปออะไรอ่ะ
อ๋อพี่อยู่ปหก
ใช่หรือเปล่า
อ้าวแล้วให้พี่อยู่ปไหนอ่ะ
แต่เหมือนอยู่ เหมือนพี่อยู่มเลยหรือไม่พี่ก็เรียนจบแล้วอะ
อ้าวแล้วทำไมไม่ถามว่าอยู่มไหนอ่ะ
โอ้ยจะแสดงว่าพี่อยู่มหก
ใช่อยู่มหก
อืมอืมหนูไม่รู้จะพูดอะไรละ
เอา ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดคำว่ารักก็ได้
เกิน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย หนูหนูรู้หมดแหละเพราะว่าหนูมีพี่คนหนึ่งในเกมเขาอยู่มสามแล้วคุณรักคนอื่นทั่ว
อ่าแล้วมีใครกระโดดด้วยน่ะมีคนกระโดดด้วยน่ะ
อะไรอ่ะ เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ปึ๊บ ตรงรั้ว
ว่ารู้ว่า ว่าว่าไหนวะ
นี่ไงหมอบแล้ว
พี่ชาย อ๋อ
มันกำลังไปชุบ
นี่เก่งยังนี่ให้ทายว่าหนูอ่ะห่างกับพี่หนูกี่ปี โอ้
เออหลายปีอยู่อย่าอย่าเพิ่งถามสิมันมีตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ
บอก ไม่ไม่เห็นเลยสักตัวเลย เห็นแต่พี่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมา เอ้ยหนูก็เล่นไปเรื่อยเอาทำไมมันไม่ล้มล่ะ
หนูกลัว
หนูกลัวเดี๋ยวหนูดูมันไว้หนูดูมันไว้ดิ
เอ้ยหนูไม่อยากดูมันหนูอยากดูพี่เล่นได้ไหมอ่ะ
เอาเดี๋ยวหนูใจเย็นนุ้ย ไอเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดา
เฮ้ยพี่หนูไม่ลูกโซ่แต่พี่อย่าไป
เออมันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยเก่งที่สุดเลย
เฮ้ยอย่าชมเยอะดิเขินนะเนี่ย แล้วหนูหนูจะไปนอนกี่โมง
ไม่รู้สิ
เอา
นอนอยากนอนพร้อม
เอาอยากนอนพร้อมพี่
อืม
แล้วใครอีกนะหัวแตกเอา ปุ๊บ
เฮ้ยเก่งขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าพึ่งมันยังไม่หัวแตก
เฮ้ยโปรวะเนี่ย
เมื่อกี้มันยังไม่หัวแตกโอเคมันหมอบแล้ว
โปรวะเนี่ยเฮ้ยดูดิโปร
เฮ้ยมันแอบ มันแย่งเฮ้ยอย่าพึ่งโปไม่ได้โปโอ้โหใจะเย็น หนูหนูว่าพี่หนูใส่ลายพี่อ่ะ
ไม่ใช่
พี่เสียใจนะหนูใส่ลายพี่ขนาดเนี้ย
โอ้หนูขอโทษ
หนูขอโทษหนูยิงมันด้วย มันอยู่ข้างล่างบันได
โอ้ย โอ้ยพี่เก่งเกินหนูยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยพี่
ปึ๊บ มอบมอบมอบ ไปแล้ว
เอ้า พี่ไม่รอหนูเลย
เอาพี่ขอโทษโอ้โห มันเป็นจังหวะชลมุนไงหนู หนูต้องเข้าใจนะหนูต้องเข้าใจ
พี่ไม่คิดจะเปลี่ยนปืนจริงๆเหรอ
เอาเปลี่ยนทำไมอ่ะ ปืนอ่ะเปลี่ยนได้แต่ไม่เปลี่ยนใจไปจากหนูนะ ใครวะ
โอ้ ยว่าไป
เอามันไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ติดติดติด มันก็วิ่งมามันมีวงแต่สถานการณ์แต่มันวิ่งมาแล้วพี่มันตายวงแน่ อุ้ยเราจะตายอู้ตายวงพี่
ทำไมมันเฮ้ยเฮ้ยโปโปหรือเปล่าทำไมยิงมันโอ้โหเมื่อกี้ชัดเจน
อุ้ยพี่ โอ
หนูรู้ไหมว่าพี่ยิงมันกี่
้พี่ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า ทำไมมันตายยากจังวะ
เฮ้ยอุ้ย
ใช่ไหมเมื่อกี้มันยิงมันไม่ตายอ่ะ
โอ้ โอ้ไม่สำคัญหรอก โอ้พี่เก่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยชมอีกแล้วเขินรัวๆเลยวันนี้ เอาหนูไอทำไมหนูไม่สบายเหรอ หนูหนูเป็นไข้เหรอ
ใช่
ไข้เธอไม่ดาดขาดเธอไม่ได้ เดี๋ยวจบตอนนี้พี่ไปละ
โอ้พี่
อะไรพี่จะไปนอน
ไม่เอาเดี๋ยวก่อนสิ
เอ้า <laughs> อีหยังวะ
ไม่เอา
เอาพี่ง่วงเอาพี่ต้องไปนอนรู้ไหม
โอ้ขนาดหนูยังไม่ง่วงเลย
เอา ถ้าหนูไม่ง่วงคือคนอื่นจะไม่ง่วงเลยล่ะ
พี่หนูอ่ะผมสั้นรู้เปล่าหนูผม สั้น
ทำไมอ่ะ
พี่ชอบผู้หญิงผมสั้นหรือผมยาว
ถ้าถ้าเป็นหนูพี่ชอบหมดแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่พี่จะเล่นวันนี้เป็นวันสุดท้าย
โอ้พูดอย่างนี้อีกแล้วไม่เอา
เอา หนูอย่างงอแงดิ
ไม่หนูไม่ได้งอแง แต่หนูไม่อยากให้พี่ไปไหนไกล
เอา เฮ้ย พี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละอะใครยิง
คน คนคนคนเขาเลือกก่อนเถอะ
อ้าวตาย
พี่อายุสิบแปดพี่หนูก็อายุสิบแปดนี่แสดงว่าเราห่างกันสิบปีนะเนี่ย
ห่างกันสิบปี
เอออายุมันไม่เกี่ยวหรอก
เอออายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดไม่ใช่ อันนั้นนักนักเลง
เกิน หนูพูดเกินบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าหนูไม่ให้หนูต้องพูดเกินบ่อย
หนูเขินนะดิ
ๆไม่ใช่ เพราะว่าพี่น่ารักเกิน
นี่ หนูนี่ก็เล่นมุกเก่งเหมือนกันนั่นแหละ
นี่คำคมพี่คำคมบาดใจ
เอา พี่พี่ไม่มีหรอกคำคมมีแต่ตัวผมจะเอาหรือเปล่า
เฮ้ยโอ๊ย คือจะปวดปากแล้ว
เอาต้องเฮ้ยทำไม
หนูหยุดพูดไม่ได้เลย
ดีแล้วพี่อยากได้ยินเสียงหนูทุกวินาที
เฮ้ย โอ้ยไม่ตายผมไม่ทัน
ไม่นะหนู กล้ามาทำหนูได้ไงน่ะ
หนูไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร หนูทำได้ทุกอย่างเพื่อพี่โอ้โหแล้วดูคนดูพี่ดิ หนูอยากดูพี่คนเดียวไม่อยากให้มีใครมา
เออ
หนูหนูขอเล่นมุกสักหน่อย
อ่าจัดมาเล่นมุกสักหน่อย อ้าวเงียบเลย ไม่ใช่พ่อไล่ไปนอน น่าจะพ่อไล่ไปนอนแหละ
แต่ว่า
ฮัลโหลหนูไปไหนเนี่ย
หนูไม่ได้ไปไหนมามือหนูมันมันไปโดนได้ไงวะ ลืมแล้วจะพูดอะไรลืมแล้วหนูขี้ลืม
เอา
หนูขี้ลืมแต่หนูลืมพี่ไม่ได้นะ
นี่ อุ้ย
โอ้ยอยากให้พี่เล่นอีกสักสองตาได้ไหมอะ
ไม่ได้แล้วพี่จะไปนอน เอา เอา
สองตาเอง
เอา
ของแม่แน่เฮ้ยพี่
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งฟ้องแม่
อุ้ยอุ้ย
อะ
เฮ้ยอ้าว
พี่ตายเลยเนี่ยหนูจะไปฟ้องแม่อะ
เออเอาไหมอยากได้ไหมอยากได้ไหมอะ
ไม่เอาไปแล้ว
อืม
เอา
อีกอีกสักตาหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อ่า
เย้ พี่รู้แล้วใช่ไหมว่าหนูผมสั้นอ่ะ
เอาก็หนูบอกเองอ่ะ
เนี่ยผมสั้นเนี่ยผมยาวเนี่ยผมโสดจีบได้ไม่มีแฟน
เฮ้ หนูหนูผมสั้นเหรอ
เออ
แล้วจะยาวพอมัดใจพี่ไหมน่ะ
พี่ก็เล่นมุกเก่งเหมือนกันนะ
อ้าว มุกพี่อะมีเป็นร้อยแต่ในดวงใจน้อยๆมีแค่หนูนะ
เฮ้ยมันคมคมเยอะจังวะ นี่พี่ถ้าหนูชวน พี่หนูอีกคนนึงอยู่มสามมาเล่นด้วยพี่จะเลือกใครอะถ้าเขาอยากขอพี่เป็นแฟนอะ
เอาพี่ก็เลือกหนูอยู่แล้ว
เฮ้ยใช่ป่ะ
เฮ้ย
โอ้พี่
หนูก็ถามไปเรื่อยเฮ้ย
เป็นยัง
มีมีมีมสามอีกเหรอเอาแล้วแล้วเพชรเพชรอยู่มไหนอะเพชรอะ
เทสอยู่มเอ้ยอยู่ปห้า
เพชรอยู่ปห้า
อ่า
แล้วมีใครอยู่มสามอีกเหรอ
เนี่ยมีพี่หนูอยู่คนนึงอ่ะข้างๆบ้านหนูอ่ะ เขาอยู่กับย่าเขาเป็น นามสกุลเดียวกับหนูอ่ะเขาเป็นญาติหนู
แล้วหนูอยากใช้นามสกุลเดียวกับพี่ไหม
พี่ไม่เอา
เอาไม่เอา
เดี๋ยวพ่อด่า
อ๋อเดี๋ยวพ่อด่า หนูอย่าไอดิ
ไอนี่มันใช่ I love you หรือเปล่าอ่ะ
นี่
อุ้ยหัวนี่พี่มันไม่ตายได้ไงหนูยิงหัวหลายเม็ดมากเลยนั่นน่ะ
เอาเดี๋ยว
มัน
หนูอย่าพึ่งหนูใจเย็น
อุ้ยยิง อุ้ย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  โอ้โหใจเย็นนะพี่พี่นั่นแหละพี่นั่นแหละใจเย็นพี่นั่นแหละใจเย็น
เฮ้ยมีอีกตี้เหรอ เยอะจัด
อุ้ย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  อุ้ยจะตายจะตายไหนพี่บอกพี่จะเปลี่ยนปืน อุ้ยเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหนู
อุ้ยมันมาเป็นตี้พี่พี่ไหวเปล่ามาเป็นตี้เลยนะ
ตี้เลยเหรอ
เออครบตี้นึงเลยพี่ เหมือนบ้านมีตัวหนึ่งเป็นผู้หญิง อุ้ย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  หนูว่าพี่หนีก่อนเถอะก่อนที่พี่จะตาย
เอาหนีก็หนี
หนูไม่อยากให้พี่ตายใหม่ พี่พันยาก่อนนะ
ได้
อุ้ยพันยานี่พันพันรยาปะ
เฮ้ย
โอ้พี่เปลี่ยนสันในอีกแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
อุ้ย
เขาเขาเรียกว่าปืนอ่ะต้องเป็นสไนแต่ถ้าคนของใจอ่ะเป็นหนูได้หรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยพี่คำคมเยอะนะ
เฮ้ย
พี่เคยฟังเพลงไอ้สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบไหม
อ่า สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
พี่ลอง พี่ลองพูดซ้ำสองครั้งดิ
อ่ะพูดว่า
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอะ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
เราชอบขึ้นรถเราชอบขึ้นเรือเราชอบขึ้นเหนือเราชอบเธอด้วย
นี่
มันมันดูแบบขัดมากเลยหนูไม่ชอบตอนที่หนูพูดสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบมันแบบมันเหมือนผู้ชายร้องหนูไม่ร้อง
เหรอแต่พี่ชอบนะ
ชอบเลย
ชอบหนูอ่ะเอ๊ะ
<laughs> ผมว่าพี่คำคมเยอะไปปะ
คำคมอ่ะพี่มีเป็นแสนแต่คนที่ห่วงแหนอ่ะมีแค่หนูนะ
อุ้ย พี่เกินไปหรือเปล่า เราเดี๋ยวหนูเปิดเพลงดีกว่าอยากฟังเพลง
อย่าเปิดมาคุยกับพี่ดิอย่าเปิดเพลง แล้วหนูหนูชอบกีฬาอะไรอ่ะ
อืม หนูชอบเวลา
เดี๋ยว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 ใคร
นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่บุกเลยเหรอพี่ไม่มีปืนชาร์จด้วยนะพี่เอ้ย
เราก็ไม่ต้องชาร์จ ไม่ออกไม่ออก
เออ หนูกลัวพี่ตายหนูไม่อยากให้พี่ตายวันนี้ไม่ได้เปิดเพลงเลย
ไม่เป็นไรหรอกชิ่ง
<laughs> เออเอาเอาเอ้ยเอาเอาพี่วิ่งลงมาเลย เอ้ยเอา หาเรื่องไหมนี่ ไอ้นี่เอาเรื่องมั้ยเนี่ย อุ้ยพี่ไอ้โบมันไม่เหมือนพี่เลย อุ้ยเก่งจริง
สวย
พอเถอะพี่ ลงมาเถอะ มันแตกแล้วเหรอตัวมันแกยังไม่แตกไม่ใช่เหรอพี่
มันล้มมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
ล้มเหรอ โถมันเลย พี่อย่าตายนะ
สวย
เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เอาหนูอย่าเพิ่งเปิดเพลง
นี่ไอ้เสียงโฆษณาไม่มีอะไรอุ้ยพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่ไหนวะ
โอ้พี่พี่อย่าเพิ่งตาย
มันชุบกันเหรออะ
โอ้โห
อ๋อเมื่อกี้มันอีกตี้เหรอ
เออพี่
โอ้ตัวนี้มันยังไม่ตาย
หนูอยากให้พี่ฟังเพลงก่อนที่พี่จะนอนพี่จะได้คิดถึงหนูไว้อือ
อุ้ย พี่ไปละพี่เขินไม่ไหวแล้วน่ะ
อือพี่ก็เกินไป
โอเคก่อนจะจากกันพี่มีอะไรจะบอก
อะไรอ่ะ
ห่มจีวรอันนั้นพระห่มผ้าด้วยนะอันนี้เป็นห่วง
อือ
โอเคไปละโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ